อำเภอทองแสนขัน ขอสรุปผลการปฏิบัติงานของกิ่งกาชาดอำเภอทองแสนขัน ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีผลการปฏิบัติดังนี้ การพัฒนาและขยายบริการโลหิต กิ่งกาชาดอำเภอทองแสนขัน ร่วมกับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 9 จังหวัดอุตรดิตถ์ สภากาชาดไทย ร่วมกันรับบริจาคโลหิต เพื่อบำเพ็ญกุศลและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 จำนวน 112 ราย ครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 จำนวน 148 ราย ครั้งที่ 3 เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 จำนวน 131 ราย และครั้งที่ 4 เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2567 จำนวน 135 ราย รวมทั้งสิ้น จำนวน 526 ราย การช่วยเหลือผู้ประสบภัย ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เกิดเหตุไฟไหม้ โดยมอบถุงยังชีพและให้กำลังใจให้กับครอบครัวนายสนมบุญมี หมู่ที่ 6 บ้านไร่ห้วยพี ตำบลป่าคาย อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ ออกเยี่ยมและให้กำลังใจผู้ประสบวาตภัย ในพื้นที่หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 6 และหมู่ที่ 15 ตำบลบ่อทอง อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์มอบชุดทานน้ำใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ประสบวาตภัย ณ วัดดอนมูลน้ำลอก ตำบลบ่อทอง อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ มอบวัสดุในการซ่อมแซมบ้านให้แก่ผู้ประสบวาตภัย พายุลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักในพื้นที่ เป็นเหตุให้มีบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหาย หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 10 ตำบลบ่อทอง อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ โดยมีนายกกิ่งกาชาดอำเภอ และคณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอ ร่วมมอบวัสดุ ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจพร้อมมอบถุงยังชีพของกิ่งกาชาดอำเภอทองแสนขัน ให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมไหลหลากจำนวน 6 หลังคาเรือน และร่วมกิจกรรมทำความสะอาดถนน และพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมไหลหลากในพื้นที่ หมู่ที่ 7 ตำบลผักขวง อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ การพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่ ร่วมพิธีตั้งเสาเอกเสาโท เพื่อสร้างบ้านผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส ตามโครงการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคม เฉลิมพระเกียรติ เทิดไท้องค์ราชัน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิงหมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบจำนวน 3 ราย ให้แก่ นางหม่องสิงทแสนบ้านเลขที่ 24 หมู่ที่ 10 ตำบลบ่อทอง อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ นายสายชน คำป่าคาย บ้านเลขที่ 62 หมู่ที่ 1 ตำบลบ่อทอง อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ และนายอาจ แหยมยาคง บ้านเลขที่ 32/1 หมู่ที่ 2 ตำบลน้ำพี้ อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ และได้มีพิธีมอบบ้านโครงการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคม เฉลิมพระเกียรติ โดยเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ได้สนับสนุนงบประมาณการก่อสร้าง หรือซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ให้กับอำเภอทองแสนขัน กิจกรรมอื่น ๆ เข้าร่วมกิจกรรมงานพิธีในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ประจำปี 2567 ณ บริเวณที่ว่าการอำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 สำหรับผลการดำเนินงานกิจกรรมของกิ่งกาชาดอำเภอทองแสนขัน ประจำปีงบประมาณ 2567 ได้ดำเนินงานบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วน ในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย ผู้ยากไร้ด้อยโอกาส ตลอดจนส่งเสริมให้ประชาชนมีความเป็นอยู่และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และจะดำเนินการต่อไปตามภารกิจที่สภากาชาดไทยมอบหมาย